กให้แน่นๆเด้อแม่เด้อ กอดลูกให้แน่นๆจ้ะ กอดกันไว้แน่นๆเด้อแม่นิดเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณมากมาย เอิ้นไปเลยครับ เลิฟมากท่านปังๆจ้ะพี่น้องจ้า หลายๆคนพ่อๆแม่ๆ หลายๆคนเพิ่นก็จบแล้วเนาะ ก็ปังๆจ้ะ จบไม่จบก็ปังคือเก่า ม่วนคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ้า เป็นหวัดอยู่จ้ะ ก็เลยสิมีไอกระดอกกระแดกแหน่จักหน่อย ก็บ่เป็นหยังจ้ะ บ่แม่นอุปสรรคกับการไลฟ์สดของพันดอก ม่วนคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ม่วน ใครเห็นก็แวะมาทักทายได้จ้ะพี่น้องจ้า นั่งรออยู่หม่องนี้ ผู้ใดสิเห็นผ่องพรรณเป็นคนแรกเนาะ ก็กอดๆ ขอกอดแน่แม่จ้ากอดผ่องพรรณไปนำแน่ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะแม่บัว เลิฟมากมาย เลิฟมากมาย มากมายจ้า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆโปรไฟล์ ขออนุญาตปิดแมสนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าผ่องพรรณมือหมอเฮ็ดงานจ้ะ ขออนุญาต ไปแล้ว ขอบคุณหลายๆพี่สาว เมื่อวานเขาไปหา เมื่อวานเขาไปจ่อเบิ่งคราวหนึ่ง เห็นแต่ไฟวูบๆวาบๆ เดี๋ยวสิปิด เดี๋ยวสิปิดเลย ฝนตก บ่แม่นปอยๆล่ะจ้ะ ตอนนี้บ่แม่นเหี่ยวจักจั่นจ้ะ ตอนนี้ลงเม็ดแล้ว ถ้าเน็ตผ่องพรรณอันหลุดก็ขอให้ปังๆทุกคนทุกท่านนะจ๊ะเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนจ้ะ กอดๆทุกคนนะจ๊ะ กอดแน่นๆจ้ะ กอดแน่นๆจ้าเนาะ ฝนตกอยู่จ้า คือกันจ้า การมองเห็น ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ พ่ออมรเทพ สวัสดีป้าหมวยจ้า สวัสดีครับป้าหมวย ขอบคุณหลายๆจ้ะ พ่อเจริญก็สวัสดีคุณสอจ้า แม่เยื่อ แม่จุ๋มก็สวัสดีพ่อเจริญจ้ะ พ่อเจริญก็สวัสดีคุณอดุลเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ พ่อเจริญก็สวัสดีคุณพ่ออดุลเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ จ้ะ บางเทื่อสัญญาณเน็ตก็บ่ค่อยดีพี่น้องจ้ะ ก็ยังดี มื้อนี้ผ่องพรรณเข้ามาก็ยังไคอยู่จ้ะ เปิดขึ้นมาก็สัญญาณเน็ตปุดปัดปุดปัดก็โอเคจ้ะ ก็ขอบคุณคือเก่า สนุกสนานคือเก่า ขอบคุณคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณน้องธรัญญานำเด้อจ้ะเด้อ ยังเปิดตาให้ผ่องพรรณ ขอบคุณมากมายจ้า ยามใดผ่องพรรณกินยามนั้นล่ะแม่จ้า เบรกยามใดกินยามนั้นล่ะ 5 นาที 10 นาที มีหยังผ่านก็กินเมิดนั่นล่ะจ้ะ หิวก็กินเนาะ ทำงานเปิดใจให้ผ่องพรรณเข้าไปนั่งฟัง ฟังเสียง แถมไปนั่งจับไม้จับมือกอดๆพ่อๆแม่ๆในบ้านเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อๆแม่ๆทุกคนเนาะ ผ่องพรรณก็ขออนุญาตนำหม่องนี้เด้อ ถ้าผ่องพรรณเข้าไป เสียงดังฟังชัดจ้ะลูกสาว อยู่จังหวัดใดน้อจ้า ตอนนี้ผ่องพรรณอยู่สมุทรสาครจ้ะแม่จ๋า ขอบคุณมากมายนะจ๊ะแม่จ๋า ขอบคุณมากมายที่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง พ่อๆแม่ๆทุกคน ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดี กิตติศักดิ์รอบห้อ รอบรู้ เอากันไปเนาะ กินข้าวกันหรือยังจ้า ผ่องพรรณกินแล้วจ้ะ ผ่องพรรณกินแล้ว มื้อนี้ก็ไก่ย่างแล้วล่ะพี่น้องจ้า <coughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะ ที่เห็นผ่องพรรณก็บ่เลื่อนผ่านเนาะ ขอบคุณแม่สมหลายๆเด้อแม่เด้อ มาเปิดตาเปิดใจให้ผ่องพรรณเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะแม่จ้า ไปเรื่อยๆ คนก็ถ้าความรู้เพิ่นก็สิบ่แบ่งมาทางนี้หรอกเนาะ เพิ่นก็สิให้เขาไปฟังเองเนาะพี่น้องเนาะ ไม่เป็นไรจ้ะ อันใดผ่องพรรณบ่ฮู้ผ่องพรรณก็สิถามนั่นล่ะจ้ะ ก็สิถามแม่ไม้งามเด้อ จะได้ทักทายกอดๆกันไปพี่น้องจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ เป็นจังได๋เนาะพ่อเจริญเนี่ย ยังกินข้าวเนาะ สวัสดีคุณพ่ออดุลจ้า ลิ้นเรียบร้อยแล้วจ้ะ เบรกยามใดกินยามนั้นพี่สาว ว่าแต่รถอีหยังแล่นผ่านโบกตลอดพี่สาว จักว่ามีจ่ายบ่มีบ่รู้จ้ะ ยามใดผ่องพรรณกินยามนั้นล่ะแม่จ้ะ เบรกยามใดกินยามนั้นล่ะ 5 นาที 10 นาที มีหยังผ่านก็กินเมิดนั่นล่ะจ้ะ หิวก็กินเนาะ ทำงานก็สวัสดีแม่อุไรเช่นกันจ้ะ แม่เยื่อใยก็สวัสดีแม่อุไรเช่นกันจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณจ้ะคุณพ่ออมร ขอบคุณมากมายนะจ้ะ พ่อลบคลิปจ้า แม่สมเพิ่นบอกให้ลบแล้วว่าจ้า หลายบ่แม่ หลายบ่ สวัสดีจ้ะพี่แม่บ้าน ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เห็นแต่โปรไฟล์เด้งมาก็ดีใจ ความรู้ดีๆ ก็แบ่งปันมาได้เด้อ บางเทื่อผ่องพรรณเข้าบ่ทันในบ้านพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนที่ว่าเพิ่นเป็น เพิ่นเอิ้นอีหยังล่ะ จ้าเนาะ พ่อเจริญก็สวัสดีคุณพ่อกิตติศักดิ์เช่นกันจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า แม่สมดีสวัสดีคุณพ่ออดุลจ้า ขอบคุณมากมายนะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า มากมายนะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า พ่ออมรก็สวัสดีจ้า แม่อุไรเนาะ แวะเข้ามาเนาะ บางมื้อผ่องพรรณก็อาจสิมาขึ้นช้าแหน่จักหน่อยเนี่ย บางวันก็อาจจะมาขึ้นช้าแหน่จักหน่อย บางมื้อก็สิเร็วเนาะ บางวันก็จะช้า แต่ลบคลิปจ้า แม่สมเพิ่นบอกให้ลบแล้วว่าจ้า หลายบ่แม่ หลายบ่ สวัสดีจ้ะพี่แม่บ้าน ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เห็นแต่โปรไฟล์เด้งมาก็ดีใจ ไปก่อนเนาะ แต่ว่าก็สิไลฟ์ 1 ชั่วโมงคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้ะ ไลฟ์ 1 ชั่วโมงยังค่อยสิได้ลงไลฟ์ แต่ว่าก็นั่งอยู่นี่ก็สิบ่ฮอด 1 ชั่วโมงดอกจ้ะ ก็ต้องไปรับงานพุ้นก่อน ก็อาจสิได้ปิดหมอ ช่วงหัวๆ แม่เว้าอีหยังไปก็บ่รู้จ้ะ ก็สิเป็นช่วงก่อนนอนเด้อ ก่อนผ่องพรรณสินอนน่ะจ้ะ ผ่องพรรณยังค่อยสิได้เข้าไปฟังย้อนหลังจากคุณแม่จักเคิ่งหนึ่งจ้ะเนาะ เพราะว่าช่วงว่ากันเด้อ สวัสดีรอบห้องจ้า สวัสดีรอบห้องจ้าแม่ไม้งาม สวัสดีจ้าแม่ภาษาอังกฤษ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ แม่ภาษาอังกฤษบอกเป็นชื่อไทยให้ผ่องพรรณแหน่จ้ะ ชื่อหยังเนาะแม่เนาะ รับทราบจ้ะแม่ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณพ่อกิตติจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณมากมายนะ แวะเข้ามาเนาะ บางมื้อผ่องพรรณก็อาจสิมาขึ้นช้าแหน่จักหน่อยเนี่ย บางวันก็อาจจะมาขึ้นช้าแหน่จักหน่อย บางมื้อก็สิเร็วเนาะ บางวันก็จะช้า แต่คือว่าตกเวทีจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าเน็ตหลุดก็คือว่าตกเวที ตกเวทีก็บ่ขึ้นใหม่ดอกจ้ะ เข้าไปหาหมู่คือเก่านั่นล่ะ อาจสิเข้าช้าก็อย่าว่า แม่กิดก็สวัสดีแม่สมดีเช่นกันจ้าเนาะ ขอบคุณมากมายนะจ้า ขอบคุณทุกๆ โปรไฟล์จ้ะ ไปเรื่อยๆ แม่จ๋า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ฮอดใหญ่เนาะแม่เนาะ กอดกันไว้จ้า ช่วงบ่ายบ่ได้เอาสายชาร์จแบตไปพร้อม ก็ถ้าแบตหมดก็บ่เป็นหยัง คือสิบ่หมดดอกจ้ะ ถ้าเปิดตาไว้ซื่อๆ บ่ได้กระดุก มื้อนี้บ่มีอิหยังกินให้เบิ่งดอกจ้ะ เพราะว่าผ่องพรรณกินไปแล้ว <coughs> มื้อนี้บ่ได้ออกนอกพื้นที่จ้ะ มื้อนี้อยู่ในอัน อยู่ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ฮักๆ กอดๆ ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ <coughs> แรกผ่องพรรณบ่ได้เข้าไปฟังจ้ะเนาะ ก็บ่รู้ว่าแม่เว้าอีหยังไปแน่จ้ะ ส่วนของแม่จุ๋มกับอันของอ้ายคำคิด ผ่องพรรณก็สิกันคนอัน พี่ๆ เพื่อนๆ หลายๆ คนเพิ่นก็สิพักเครื่องกินข้าวกินน้ำ แล้วก็ด้วยเนื่องจากว่าฝนตกนำเนาะ บ่ว่ากันจ้ะ วันไหนสะดวกก็แวะมาทักทาย ตกแล้วอ้าย บ่ใกล้ดอก ตกแล้ว ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ ต้นไม้ปลูกใหม่ได้จ้ะ แต่ว่าร่างกายเฮาปลูกใหม่บ่ได้จ้ะ กิตจ้า คุณพ่อกิติก็สวัสดีพ่อเจริญเช่นกันจ้า สวัสดีครับพี่เนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณคุณพ่อเด้อ ผ่องพรรณขอโทษเด้อคุณพ่อเจริญเด้อ ที่ผ่องพรรณเอิ้นพี่เนาะ ผ่องพรรณกะเห็นหน้าก็ยังจ้า ขอบคุณเด้อแม่เด้อ มีหลายร่างก็ดีแบบนี้ล่ะจ้ะ ช่วยเพื่อนได้หลายคนเนาะ ส่วนผ่องพรรณมีอยู่ร่างเดียวจ้ะ ก็สิไปปานนินจาก็บ่ได้จ้ะ ต้องผลัดกันผู้ละมื้อเนาะจ้ะเนาะ คุณแม่กอบกุลสวัสดีจ้า คุณแม่กอบกุลสวัสดีคุณพ่ออดุลนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ รักมากมายจ้ะ ฮักมากเลยเนาะเฮา <laughs> ไปเรื่อยๆ จ้ะแม่จ๋า บ่ต้องฟ้าวฟั่งอีหยังมากมาย ไปเรื่อยๆ จ้ะ ศึกษาไปเรื่อยๆ เนาะแม่เนาะ บ่ได้ไปทุกชั่วโมงเด้อพี่น้องจ๋า อาจจะพักเบรกพักอันเครื่องนำเนาะ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะที่เข้าใจเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจ ช่วงบ่ายนี้ถ้าบ่ได้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้ะเด้อ บ่ถิ่มกันเนาะ ขอให้ปังๆ ทุกคนจ้ะพี่น้องจ๋า ขอให้เฮงปังๆ ทุกท่านนะจ๊ะ ขอบคุณ ใหญ่ผ่องพรรณเข้าช้าคือบ้านแม่อุไรจ้ะ เพราะว่าช่วงนั้นผ่องพรรณเปิดร้านจ้ะ เข้าไปรับงานช่วงแรกเนาะ ช่วงเช้าก็สิเข้าหาช้าเด้อ สุดยอดจ้า สุดยอดจ้ะแม่ใบ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ดันให้พ้อจอดให้ถึงเนาะแม่เนาะ สุดยอดเลยจ้ะ ดันให้ฮอดจอดให้ถึงเนาะแม่ใบเนาะ ก่อน 1 ชั่วโมงยาวไป แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ชั่วโมงหนึ่งล่ะจ้ะ บ่โดนบ่นานเนาะ แป๊บเดียวก็เข้าบ้านคือเก่า ถ้าผ่องพรรณเข้าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง หรือเข้าบ่ทันผู้ใด ขอโทษขออภัยนำหม่องนี้แหละ ฝนตกบ่แม่นปอยๆ ล่ะจ้ะ ตอนนี้บ่แม่นเหี่ยวจักจั่นจ้ะ ตอนนี้ลงเม็ดแล้ว ถ้าเน็ตผ่องพรรณอันหลุดก็มากมายจ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้าเนาะ <coughs> คุณแม่กอบกุลก็สวัสดีแม่อาลีจ้ะ แม่ยายๆ ก็สวัสดีคุณแม่กิจจ้า แม่ออน <coughs> แม่ออนกินข้าวไปจ้า อากาศจังใดน้อ ฝนตกบ่จ้า สมุทรสาคร คุณแม่ภาษาอังกฤษชื่อหยังน้อ มื้อวานผ่องพรรณก็ลืมเนาะ ผ่องพรรณลืมอีหลี ขอโทษขออภัยจ้ะคุณแม่จ้า สมดีโลหะสาร สวัสดีจ้าเนาะ แม่กิจก็สวัส อารมณ์ไปที่น่ะ ร่มอะ โมงเนาะแม่เนาะ ตั้งแต่ 6 โมงแล้วจ้ะ เปิดตาทุกชั่วโมงจ้ะ ตอนนี้เครื่องก็ฮ้อนวูดๆ จ้ะ มาชาร์จแบตพร้อมจ้ะ ถ้ามื้อใดอากาศฮ้อนนี่ผ่องพรรณก็สิบ่ กิติ คุณแม่เกลียวกอบกูลเนาะ ขอบคุณเลยจ้ะ ยายนิดคุณนมชน จ้า แม่นิดก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้าไปให้กำลังใจ ขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะแม่นิด ตอบได้ก็ตอบจ้ะ ผ่องพรรณก็บ่รู้ว่าแม่อยู่จังหวัดไหนเนาะ บ่เป็นหยังแม่จ๋า อีสานคือกันฮัก ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ถ้าบ่เห็นผ่องพรรณเข้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีผู้ใดว่าดอก เพิ่นก็ว่าเนาะ ยายนิดคุ้มโน้น สวัสดีครับพ่ออดุลค่ะ สวัสดีแม่นิดจ้า แม่นิดก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สวัสดีครับแม่อุไร ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ หลายๆ คนสาครจ้า ผ่องพรรณขอถามแม่เด้อ แม่ตอบได้ก็ตอบ ตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังจ้ะแม่จ๋า เดี๋ยวผ่องพรรณก็สิไปลอยหาเอาข้อมูลคือเก่านั่นล่ะ <laughs> จังใดเพิ่นเข้ามาหาทุกคนแน่นอน เยื่อใยโลหะทรัพย์ สวัสดีแม่อุไรจ้า แม่จุ๋มก็สวัสดีแม่อุไร